แต่ความหายนะ หลวงศักดาน้อยเนื้อต่ำใจเปลี่ยนตัวเองเป็นเสือดำ
ทำไมจบแบบนี้พี่ ลูก
คิดดีแล้วเหรอท่าน
ทำไมต้องไม่จบแบบนี้
ต่อจากนี้ กูคือโจร กูคือเสือดำ กูเกลียดนะ ไอ้พวกคำพูดเพราะๆไอ้พวกปากปราศัยใจเชิดคอกูไม่อยากได้ยิน จ๊ะจ๋า คุณขาครับผม อย่าพูดให้กูเสือดำได้ยินอีก หลังจากนี้ จะไม่เพียงแค่ อ้ายและอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจกับพี่อ่ะ มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้ะ
บัดซบไป หูแตกเหรอ กูไม่ชอบพูดเพราะไง มึงตอบใหม่ชัดๆมึงเข้าใจกูไหมอีเดือน
กูรู้แล้วชิบหาย
กูอยากหัวเราะแต่กูหัวเราะไม่ออก นี่ ต้องแบบนี้ด้วย กูชอบคำพูดแบบนี้ อย่าเสือกพูดเพราะกูได้ยินอีกนะจำไว้ ไอ้ดาว ไอ้ดาว มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจเลย
ชัดๆอีกรอบ
เข้าใจเลย
นี่ ต้องแบบนี้ ไอเด่น มึงเข้าใจพ่อไหมตอบ
เข้าใจครับพ่อ
ไอเด่น
อย่าทำลูก อย่าทำลูก
กูไม่ชอบ บอกลูกมึงด้วย อย่าเสือกพูดเพราะไม่ยินอีก
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหันมา
ตัวอย่างมีแล้วนะ ว่ากูไม่ชอบอะไร พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับนายท่าน
เข้าใจขอรับเหรอ
นาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้โง่ เขาก็บอกยังไม่ให้พูดเพราะโง่จริง
ไป
มาเต็มส้นตีนเลย
ตั้งกระลาหูไว้ด้วย ว่ากูไม่ชอบอะไร อย่าเสือกพูดอีก
มองเฮียอะไรล่ะ
พูดอะไร ฮะ มึงพูดกับกูเหรอ พูดแบบนี้เหรอ เออกูชอบ ต้องแบบนี้
พูดเฮียอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
กูไม่มีเสียงมึงต้องพูดแบบนี้
อ๋อ มึงชอบแบบนี้เลยไอ้สัตว์
ดีต้องแบบนี้
เออ
จำไว้
ไม่ต้องห่วง
สอนมันด้วย
เดี๋ยวใครซีเลนเนี่ยแม่งซูลินเนี่ยเจอกู ผมเหรอ ผมไหม